สต์ขอบคุณจากน้องซันวงศธรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องซันก็ได้โพสต์ไว้นะคะใน Facebook น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดค่ะ ซันขอบคุณโอกาสที่มอบให้กับ ไรอันซันฟอร์มในครั้งนี้มากๆครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเราสามคน และสำหรับตัวซันด้วย ซันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าตอนเด็กๆมีโอกาสได้แค่ดู ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ยืนอยู่จุดจุดนั้น แต่วันนี้ผมได้ยืนอยู่จุดจุดนั้นบนเวที ในฐานะศิลปินที่ทุกคนซื้อบัตรเข้ามาดูผม ทั้งสองรอบการแสดงคนมาดูเยอะมากๆเลยครับ ขอบคุณแฟนเพลงลูกทุ่งที่ทำให้เรามาเจอกัน วันนี้พวกเราสามคนทำได้แล้วครับ ขอบคุณพลังแฟนคลับของเราทั้งสามคนที่ได้พาพวกเรามาถึงจุดจุดนี้ อย่างน้อยๆลูกทุ่งแบบเราก็มาเยือนเวทีโรงละครที่สยามแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณ Workpoint เวทีไมค์ทองคำ ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ครูสอนเต้นพี่ๆทีมงานทุกส่วนและผู้สนับสนุนคอนเสิร์ต ในครั้งนี้ที่ช่วยทำโชว์ให้กับเราสามคน ทุ่มเทจริงๆครับ คอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆให้กับผม รักทุกคนครับ ซันวงศธร ขอบคุณ ยุ้งข้าว ขอบคุณ Workpoint เรารักกันมากๆ ไรอันซันฟอร์ม กาดบัณฑิต จำปาสิน พิพัฒน์ชูแสง เป็นโพสต์ขอบคุณนะคะ จากความรู้สึกจากใจของน้องซันวงศธรนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องซันไมค์ทองคำเจ็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ